เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้พี่ๆไรเดอร์ได้รู้จักกับช่องทางในการติดต่อสื่อสาร และก็รับข่าวสารสำหรับไรเดอร์ foodpanda ช่องทางแรกนะครับ ช่องทางการติดต่อ Rider Service เป็นช่องทางสำหรับไรเดอร์ที่ต้องการขอความช่วยเหลือในระหว่างวิ่งงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์หรือว่าปัญหาทางเทคนิคต่างๆ ที่ไรเดอร์ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับ ขั้นตอนการติดต่อ Rider Service มีดังนี้นะครับ หนึ่ง. กดไปที่รูปหูฟังในเมนูสถานะ โดยพี่ๆไรเดอร์สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ตั้งแต่กดเริ่มงานจนถึงหมดกะการทำงานเลยนะครับ สอง. เลือกหัวข้อตามปัญหาที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือดังนี้ การพัก ปัญหาการใช้แอป ปัญหาเกี่ยวกับอุปกรณ์ ปัญหาเกี่ยวกับกะการทำงาน ปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ และอุบัติเหตุ เมื่อเลือกหัวข้อได้แล้วนะครับ ให้พี่ไรเดอร์กดไปที่ปุ่มแชทกับ Rider Service เพื่อติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพี่ไรเดอร์จนกว่าปัญหานั้นจะได้รับการแก้ไขนะครับ เมื่อพี่ไรเดอร์ได้รับการแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ไรเดอร์สามารถเข้าไปให้คะแนนความพึงพอใจ เกี่ยวกับการให้บริการของ Rider Service หรือเพิ่มข้อเสนอแนะติชม เพื่อให้บริษัทนำไปปรับปรุงในการให้บริการนะครับ ต่อไปเป็นช่องทางการสนับสนุนนะครับ เอาไว้สำหรับแก้ปัญหาเบื้องต้นในการทำงาน เราสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของ foodpanda ได้โดยตรง แต่ว่าช่องทางนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่เกี่ยวกับปัญหาออเดอร์ในระหว่างการทำงานนะครับ วิธีการส่งคำร้องให้ไรเดอร์เลือกไปที่เมนู สาม ขีด แล้วกดไปที่การสนับสนุน หลังจากนั้นให้กดที่เครื่องหมายบวก เพื่อเริ่มการส่งคำร้อง ให้ไรเดอร์ส่งคำร้องที่ต้องการ กรอกชื่อ หัวข้อ และรายละเอียดให้ครบถ้วน หลังจากส่งคำร้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไรเดอร์รอการตอบกลับของเจ้าหน้าที่นะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการเช็คข้อความตอบกลับกันนะครับ โดยการเข้าไปที่การสนับสนุน และเลือกคำถามของฉัน หลังจากนั้นให้เลือกหัวข้อเรื่องที่พี่ไรเดอร์ส่งเข้ามา เพื่อเช็คข้อความตอบกลับจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายสนับสนุนครับ นอกเหนือจากช่องทางที่กล่าวมานี้แล้วนะครับไรเดอร์ยังมีช่องทางในการรับข่าวสารจาก foodpanda อื่นอีกได้แก่ Line Official Account at Panda Riders เป็นช่องทางหลักที่ไรเดอร์จะได้รับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมโบนัส สิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ได้รับจากบริษัท foodpanda นะครับ และช่องทางสุดท้ายนะครับ Facebook Fanpage foodpanda Rider ที เอช ที่จะได้รับการอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารในการรับสมัคร Rider foodpanda หรือกิจกรรมร่วมสนุกต่างๆสำหรับ Rider foodpanda นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับช่องทางการติดต่ออัปเดตข่าวสารของบริษัท เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตเรื่องอะไร แล้วเจอกันครับ